ปลูกถั่ว ปลูกถั่วจ้า นี่คนขุดร่อง
เอาที่ไหนไปได้ไหน
ฮะ
คนไปแล้วก็ คอนเทนต์ของเขา
<laughs> ทำมาทำมาอย่าอู้ ให้สมกับค่าแรง
เปิดมาแล้ว
ใส่ข้าวโพดเจ้าอยู่ใส่
ตักลงแนวเลย
ใส่ข้าวโพดเจ้าอยู่ใส่ ได้จักร่อง
สิบห้า
โอ้สิหาแถว
ห้าร้อย หาแล้วลองละสามสิบบาท ขายได้ ที่ฟักอะไรละสามสิบบาท
น่ะสี่ฝักสามสิบบาท เขาขายสามฝักเศร้าดอกพ่อใหญ่อันนี้
สามฟักเก้า
เออ
สามฟักสี่ฟักเก้าแม่ก็สิขายสี่ฟักอ่ะ
ข้อยเห็นเขาขายวะ เจ้าขายสี่ฝักเศร้า
เออ
เจ้าไปแจกเขากินโลด
มาสิถ่ายให้ ไปนี่คนปลูกเลยครับ ขึ้นมาขึ้นก็ยืมคนปลูกนี่แหละ
คนปลูกงามกระดองกระเดีย
จะเขาบอกขากล่องมานำ ขากล่อง สี่สิบห้าวัน ทันสิ ทำไมสนทันทันสงกรานต์น้ำก็ท่วมสิครับ สองนาทีครึ่งแล้วนะพอยัง ก็จะหว่านปุ๋ย ปุ๋ยชีวภาพ